กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการ พูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรานำเหรียญมา 3 แบบนะครับ3ชนิด 3 ปีพศนะครับซึ่งเป็น เหรียญในฝันของนักสะสมรุ่นใหม่นะครับหลายๆคนนะครับซึ่งมี ราคาประเมินที่ค่อนข้างจะสูงครับแล้วก็ ยังเป็นเหรียญที่มี ความหายากติดลำดับนะครับแล้วก็ เป็นที่น่าสนใจ สำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ อย่างยิ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของ เหรียญทั้ง3เหรียญ3ปีพศนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นติดตามให้กับช่องของเรานะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมรับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยไปดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจในเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะ นี้บ้างนะครับว่ามีความ สำคัญนะครับมีการยอดผลิต มียอดผลิตออกมาอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญนะครับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับมีราคาประเมินไว้ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคาสูงมากน้อยเพียงไรนะครับเราก็ไป รับชมข้อมูลกันได้เลยครับ เริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับปีพุทธศักราช 2530 นะครับซึ่งเป็นเหรียญหายากนะครับติด ลำดับต้นๆนะครับของ เหรียญ กษาปณ์นะครับชนิด25 สตางค์นะครับมาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์นะครับอลูมิเนียมบอนซ์นะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่25 สตางค์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ16 มิลลิเมตรน้ำหนัก 1.9 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ มาดูด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหารนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2530 นะครับสำหรับด้านล่างนะก็ จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับรุ่นปีพ.ศ. 2530 นี้นะครับยอดผลิตเพียงแค่5 ล้านนะครับ 108,000 เหรียญนะครับซึ่ง มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับนั่นก็เป็น เพราะว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหายากติดลำดับ ต้นๆนะครับลำดับที่3นะครับซึ่ง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มมองหาได้เริ่มกันไว้แล้วนั่นก็คือเหรียญนี้นะครับอาจจะเป็นเหรียญ ในฝันนะครับของใครหลายๆคนที่อยากจะมีเก็บสะสมไว้นะครับ ส่วน ราคานะครับราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ200 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับแต่ถ้าเป็น เหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับราคาก็จะ ลดหลั่นกันลงมานะครับขึ้นอยู่กับว่าสภาพของเหรียญนะครับว่าอยู่ ในสภาพกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับ เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิด50 สตางค์นะครับปีพุทธศักราช 2534 นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ เหรียญหายากติดลำดับนะครับชนิด50 สตางค์ครับซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะก่อนที่เราจะไปฟังราคาที่ประเมินไว้นะครับเราก็มาดู กันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับอลูมิเนียมบอน ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่50 สตางค์ครับเส้นผ่าศูนย์กลาง18 มิลลิเมตรน้ำหนัก 2.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วน ด้านซ้ายของเหรียญนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับตรงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับถัดมาก็จะเป็น ปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2534 นะครับสำหรับ ด้านขวาและด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับโดย ที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรงใต้ฐานพระธาตุนะครับหรือว่าอยู่ตรง ด้านล่างของเหรียญนั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่4 ล้านนะครับ660,380 เหรียญนะครับเป็นเหรียญในฝัน อีกเหรียญหนึ่งนะครับของนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ที่ต้องมี ติดตัวไว้นะครับไม่พลาดนะครับถ้าใคร คิดจะสะสมเหรียญนะครับต้องเป็น เหรียญรุ่นนี้นะครับซึ่ง เป็นเหรียญในฝันของใครหลายๆคนนี้ครับที่อยากจะมีไว้ครอบครองนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ยิ่ง เหรียญชนิด50 สตางค์และ25 สตางค์นะครับเป็น เหรียญที่ค่อยๆจะหายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเรา ไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับซึ่ง ขอหากันค่อนข้างจะยากครับเราไม่ค่อยได้พบเจอกัน บ่อยนะครับได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ300 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับหรือว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับก็ จะมีราคาที่แตกต่างลดหลั่นกันลงมานะครับขึ้นอยู่กับว่าสภาพของเหรียญนะครับมี อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับความสวยงาม ของเหรียญนะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญชนิด1 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2529 นะครับเป็น เหรียญหายากติดลำดับที่1นะครับแล้วก็ เหรียญที่ได้นำมาเป็นตัวอย่างนะครับเป็น เหรียญแบบช่อฝาสั้นนะครับซึ่ง เหรียญในฝัน ของนักสะสมมือใหม่หลายๆคนเหมือนกันนะครับว่า เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับว่ามีอะไร ที่สำคัญในตัวเหรียญเหรียญนี้กันบ้างนะข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์นะครับคิวโปนิเกิลนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับด้านบน ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ. ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2529 นะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคาครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่า บาทนะครับอยู่ปิดท้ายนะครับตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 1 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2529 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 4 ล้านนะครับ2แสนเหรียญนะครับ ซึ่งยอดผลิตออกมาน้อยนะครับ นั่นก็คือเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญในฝันของนักสะสมรุ่นใหม่หลายๆคนนะครับ ซึ่งอยากจะมีครอบครองไว้นะครับ ซึ่ง รวมถึงผู้ทำเองนะครับ ก็มีอยู่แค่ไม่กี่เหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ แต่มีส่วนมากจะเป็นแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ ที่นำมาเป็นตัวอย่างครับ ถ้าเป็นเหรียญที่มีแบบช่อฟ้ายาวก็ยังไม่มีนะครับ ซึ่งหากันได้ยากกันเหลือเกินนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ครับ แบ่งออกเป็นชนิดช่อฟ้าสั้นนะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่ 500ถึง800 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วครับ ก็ราคาก็จะลดหลั่นตามกันลงมานะครับ ส่วนเหรียญที่มีแบบช่อฟ้ายาวนะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนั้น ราคาก็จะลดหลั่นกันลงมาเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหากข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ